ค่ะมาที่ฝั่งจีนกันบ้างนะคะ กับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเลยอย่างเซียวจ้านนั่นเอง งานนี้ไม่ได้ฮอตแค่ในจีนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าฮอตไกลดังระดับโลกเลยทีเดียว เพราะว่าล่าสุดค่ะ เขาสามารถคว้ารางวัลนักแสดงหนุ่มระดับโลก มาครองได้สำเร็จจากนิตยสารของฝั่งอังกฤษเลยค่ะ ทำเอาเหล่าปีเตอร์แพนชื่อกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้านเนี่ยดีใจกันแบบสุดๆเลยนะคะ เมื่อทางนูเบียแมกกาซีนนิตยสารของประเทศอังกฤษ ได้ประกาศผู้ชนะรางวัลนักแสดงหนุ่มระดับโลกแห่งปี 2021 Global Actor of the Year Award ซึ่งก็ตกเป็นของนักแสดงจีนสุดฮอตอย่างเซียวจ้านนั่นเองค่ะ ที่ชนะการโหวตของแฟนๆทั่วโลก โดยเซียวจ้านเนี่ยได้รับการโหวตจากแฟนๆใน 91 ประเทศเลยนะคะ ประกอบด้วยประเทศสหรัฐอเมริกา จีน ไต้หวัน เวียดนาม เมียนมา บราซิล อาร์เจนตินา แอฟริกาใต้ เยอรมัน แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียว ในการโหวตครั้งนี้นะคะเซียวจ้านได้เข้าชิงรางวัล ร่วมกับเหล่านักแสดงชั้นนำระดับโลกหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลนะคะ จันยามัน อเล็กซานเดอร์ สกาสการ์ด อีมินโฮ จีชางอุก โอมาซี หวังอี้ป๋อ และก็อีกมากมาย ทั้งนี้ทางนิตยสารนูเบียแมกกาซีนก็ได้ทำการติดต่อไปยังบริษัทของนักแสดงหนุ่ม เพื่อติดต่อขอส่งถ้วยรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ